ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาเดินงานนะครับ Big Motor Sale นะครับ Bangkok นะครับ สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม ก็เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆนะครับ เก็บตกงานนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม งานก็อาจจะยังไม่ได้ใหญ่เท่ามอเตอร์โชว์หรืออะไรนะครับ แต่เดินเข้ามาก็จะเห็นหลายๆยี่ห้อนะครับ ซึ่งเนี่ยเดี๋ยวเดินผ่านนะครับ Benelli นะครับ มอเตอร์ไซค์ Benelli นะครับ ก็จะจอดเรียงรายให้ดูอยู่นะครับผม หลังจากนั้นนะครับในงานนะครับมีรถไฟฟ้าค่อนข้างเยอะนะครับ Deepal นะครับ แอล ศูนย์ เจ็ด นะครับผม คันนี้ผมเห็นวิ่งในถนนบ่อยมากนะ พอมาดูตัวจริงใกล้ๆนี่โอ้ คันใหญ่แล้วก็สวยมากนะครับ ช่วงนี้รถไฟฟ้าเข้ามาแรงมากนะครับ ผมว่าจริงๆนี่ในงานนี่ผมว่าหลายเปอร์เซ็นต์เลยนะ เป็นรถไฟฟ้านะครับ อันนี้นะครับ Aion นะครับ บูธของ Aion นะครับ จัดโชว์รถ Aion ก็เนี่ยครับ คันนี้มาด้วยนะครับ Aion เป็นซูเปอร์คาร์ อี วี ของทางค่ายนะครับ ผมว่ามองยังไงนี่มันคล้ายๆแมคคาเรนเลยนะ Hyper เอส เอส อาร์ นะครับผม สีส้มสวยมาก เหมือนส้มแลมโบ ส้มแมคคาเรนนะครับ ใครอยากเห็นตัวจริงมาดูได้นะครับ อันนี้นะครับ Ioniq นะครับผม จากค่ายเกาหลีนะครับ Hyundai นะครับ Ioniq นะครับ ซึ่งคันจริงมันดูแปลกมากนะครับคุณผู้ชม ใครถ้าได้ไปงานก็ลองไปดูตัวจริงก็ได้นะคันนี้ คือทรงมันดูแปลกแต่มันสวยนะครับ โดยเฉพาะผมว่าท้ายรถคันนี้สวยมากนะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะครับผม มัน slope ลงมันให้ความเป็น retro retro แต่ก็มีความแบบ futuristic จะบอกยังไงดีมันเหมือน cyberpunk นะผมว่านะ Ioniq หก คันนี้นะครับ เป็นรถที่น่าสนใจอีกคันนึงเลยนะ มันได้ความแบบไม่จำเจไม่ซ้ำคันอื่นนะครับผม สวยจริงๆ สวยจริงๆ คันนี้ อ่า มาดู Hyundai คันนะครับผม Ioniq ห้า นะครับ คันนี้ผมว่าก็เป็นคันที่หากใครชอบรถ อี วี ก็น่าจะคุ้นเคยนะครับ แล้วก็ดูเป็นกระแสช่วงหนึ่งเลยนะ ซึ่งคันจริงก็สวยมากนะครับ ล้อลายนี่ ลายตาอยู่นะ ผมว่าจะเหนื่อยตอนล้างหน่อยนะ แต่สวยมากนะครับ อาจจะเหนื่อยคนล้างนิดนึง รถมันจะทรงเหลี่ยมๆสีก็เป็นสีแบบสี matte matte ผมแบบผมดูแล้วเออ มันเป็นรถที่ยุคนี้รถไฟฟ้านี่ทำมาเหมือนยานอวกาศหมดเลยนะ ผมว่ามันได้ feel ไปแบบ มันได้เป็น feel feel ไม่เหมือนรถน้ำมันเลยครับ ซึ่งจริงๆ พอดูไปดูมาผมก็เริ่มแบบอยากได้รถ อี วี บ้างแล้วนะครับ สวยงามครับ ข้างในขาวล้วนแต่ใช้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ ไฟท้าย ไฟท้ายนี่สวยจริงๆของ Hyundai แต่ละคันนะครับ ที่เป็น อี วี ยอมรับจริงๆ เดินผ่าน Volvo ครับ Volvo ก็เป็นรถที่ดีนะครับ ปลอดภัยน่าใช้นะครับผม ในงานคนก็เยอะระดับหนึ่งนะครับ งานอาจจะไม่ได้ใหญ่เท่างานมอเตอร์โชว์หรืออะไรอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าหากใครที่สนใจรถช่วงนี้ผมว่าก็มาดู ก็ถือว่าได้เดินดูรถหลายๆรุ่นที่เอามารวมกันนะครับ เราจะได้ไม่ต้องลำบากไปหลายๆโชว์รูมนะครับผม อ่า Zeekr ครับ Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ ด้านหน้านี่ผมก็บอกไม่ถูกนะว่ามันเป็นทรงอะไร แต่ผมรู้สึกว่ากระจังหน้ามันดูคล้ายๆ Rolls Royce นะ <laughs> อันนี้คันหนึ่งคันนี้ส่วนตัวนี่ผมชอบเลยครับ Zeekr คันนี้เพราะว่าพอไปดูตัวจริงแล้วแบบ เอ้ยมันแปลกดีแล้วไซส์มันกำลังไซส์มันกำลังเหมาะกับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ คือไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปนะครับ Zeekr X ตัวนี้เพราะว่า มันดูดูทรงแล้วมันไม่ได้ใหญ่เหมือน Fortuner เหมือน ซี อาร์ วี อะไรเงี้ยครับ แต่พอเข้าไปนั่งแล้วก็นั่งได้นะครับ ผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ก็นั่งได้ไม่มีปัญหานะครับ ทั้งหน้าและหลัง โอ้ไฟท้ายอย่างสวยอะบอกเลย ไฟท้ายอย่างสวย อ่ามาถึงคิวนะครับ Civic นะครับ Civic Minor Change นะครับ คันนี้ Civic Minor Change ข้างหน้าก็จะเปลี่ยนกระจังหน้า แต่คือผมว่าก็เป็นการเป็นการ Minor Change ที่ Minor Change จริงๆนะ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะแยะนะครับ ก็เลย พาเดินดูผมก็เลยเดินดูตรงข้างหน้าเป็นหลัก เพราะว่ามันเปลี่ยนตรงกันชนหน้าเนี่ย ที่จะมีส่วนแตกต่าง แต่ผมว่า Civic ก็คือ Civic ครับยังไงก็ขายดี มี City ด้วยนะครับผม มองผ่านๆนี้ถ้ามองไม่ทันนี่คิดว่าเป็น Civic ด้วยนะ <laughs> สวยครับ ยังไงก็ยังสวยไปทั้งข้ามครับ แฟน Honda ครับผม หลังจาก Honda ทางรถยนต์มาดู Honda มอเตอร์ไซค์บ้างนะครับ อันนี้ครับผม Honda Monkey นะคันนี้นะครับ เด่นมาก สีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็มีแซมเหลืองเข้ามา ผมบอกไม่ถูกแล้วมันให้อารมณ์แบบ ไม่รู้สิแต่มันมันมันเด่นอะสามสีนี้มันตัดกันสวยมากเลยนะ เนี่ยนะครับ รู้สึกว่าคันนี้จะเป็น limited นะครับ คือหมายถึงว่าถ้าสั่งเท่าไหร่ที่ลูกค้าสั่งในงานเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นนะครับ ก็คือ จะไม่ได้มีการผลิตเพิ่มเติมนอกเหนือจาก นอกเหนือจากการจองของลูกค้านะครับ อ๋อสวย สวยจริงๆ แต่ตัวผมไม่ได้เล่น Monkey นะ ก็เลยไม่ได้มีความรู้ด้านนี้มาก แต่ว่า คือเห็นแล้วรู้เลยว่าเออมันมันไม่ใช่รถธรรมดาครับผม ในบูธ Honda ก็มีมาหลายรุ่นนะครับ มาครบทุกทรงครับผม จะทรงแบบ Adventure Touring Sport มาหมดนะครับ แม่เราไม่ไม่พลาดที่จะดูในโซนนี้นะครับ โอ้ คันใหญ่มาก มาดูกันครับพี่ใหญ่ครับ เอ็กซ์ เอ ดี วี นะครับผม ตัวผมขับ เอ ดี วี สามห้าศูนย์ ถ้าสุดขึ้นไปก็คือต้องตัวนี้แล้วครับ ใหญ่จริงครับ แล้วก็สวยมากด้วย แต่ราคาก็แรงเอาเรื่องนะครับ คนให้ความสนใจเยอะมากครับบูธ Honda นะครับ แม่จะขาดไปไม่ได้ครับ สำหรับตัวผมที่ชอบรถ ทรงสปอร์ตอยู่แล้วนะครับ คันนี้ ซี บี อาร์ หนึ่งพัน อาร์ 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 เอส พี ครับผม ไม่รู้จะเรียก อาร์ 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 หรือว่า Double อาร์ อาร์ หรือว่า Triple R นะครับ แต่สวยบาดใจจริงๆ นี่นะครับบูธ Honda มาครบครับ มาดูกันได้นะครับผม คันนี้ใหญ่จริง <laughs> ขับไปต่างจังหวัดเหลือๆครับสบาย แต่ใจเรามันมันทางนี้ครับ ต้องคันนี้จริงๆ เห็นกี่ทีก็ยังชอบนะ ชอบมากจริง อ่า มายามาฮ่านี่ผมอยากพาเดินดูตัวนี้นะครับ เอ็ม ที ศูนย์ เก้า นะครับ ตัวล่าสุด ล้อสวยมากเลยนะ สีมันตัดกันดีมากเลย ผมว่า ศูนย์เก้า โฉมนี้สวยมากนะ คือข้างหน้ามันเป็นเอเลี่ยนดีจัง แล้วก็นะครับ สกูตเตอร์นะครับผม Big Scooter คลาสสามร้อยที่ทุกคนชอบนะครับ X-Max นะครับ คันนี้ อาจจะเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนนะครับ ด้วยความที่หน้าตาดูดีนะครับ กำลังของรถก็เหลือๆนะครับ สีสวยมากครับ สีมันจะออกม่วงๆนะ ผมว่านะ ถ้าไปดูตัวจริงนะครับ ลองสังเกตนะ เฉดสีมันจะม่วงๆ เป็นแบบม่วง frozen ม่วง ด้านๆนะ เนี่ยโช้คหลัง Öhlins ด้วยนะครับ โอเค แล้วก็ขอปิดท้ายด้วยคันนี้นะครับ Suzuki Celerio ลาย Fluffy Cat นะครับ เป็นน้องแมว ใครเป็นทาสแมวพลาดไม่ได้นะครับผมคันนี้ เพราะว่าคันนี้ก็สามารถนะครับซื้อรถแล้วก็รวมตกแต่งให้เป็นคันนี้ได้นะครับผมสำหรับใครๆที่เป็นทาสแมว ขับไปไหนมาไหนเด่นแน่นอนนะครับคันนี้ นี่ก็เป็นราคานะครับ ได้ติดสติกเกอร์ ได้หน้าจอนะครับ Android ได้แหลกหลังคาพร้อมทำสีนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมมาจนถึงตรงนี้นะครับผมยังไงฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์กด subscribe นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ